แสดงที่ไหนอยู่พิจิตรครับผม อำเภอวชิระบารมี ปีหน้าหกเก้าเราโดนที่สุโขทัย รอเลยครับผม จะได้ไปสุโขทัยสักที เอ่อแม่น้องโพนะครับ
วันนี้หนูเป็น สุดสวย
วันนี้แหละยาวๆ
วันนี้หนูเป็นสุดสวย แล้วก็
เป็นสุดสวยเอง
ใช่ แล้วก็พี่นุ่นมาเป็นยายสายตอนตาแดด
อันนี้น่าจะเป็นอาผาดน้องเจมส์นะครับ สวัสดีพี่จอยนะครับ พี่จอยมาไหมพี่จอย วชิระบารมีแค่นี้เอง สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เสียงมันจะดังนิดหนึ่งนะครับเขากำลังลองเครื่องเสียงกัน
One, two, three, two, three.
แอบรักเธอมาตลอดแต่เธอไปกอดกับใครเขาฉันทำให้เธอเราไม่รู้จะเอายังไง แต่มันก็ไม่ใช่จริงเพราะว่าบางทีก็มีใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วเธอก็ไม่ใยดีตามจริงของคนโลกจิตใช้ได้แต่ดีไม่ได้ก็ก็คงแค่ว่าจะจบโดนเธอจากใจ เธอได้ให้โอกาสสองครั้งสุดท้ายอีกได้ไหมถ้ารู้ตัวรักไม่ใช่แล้วเธอก็ไม่ใยดี อาจเป็นบางทีที่เป็นบางตอนไม่ใช่รักบางบอนเธออ่อนเป็นบางครั้งอย่าเป็นบางใจไม่เป็นบางใจถ้าเธอไม่รักมาก็คงไม่รักไว้ มันไม่ใช่ความรักแต่ว่าเขาเรียกรัก รักต้องใช้ใจไม่ใช่ต้องใช้กาย รักมันต้องมีเรื่องอื่นไม่ใช่แค่ บางครั้งรักมันต้องใช้ใจไม่ใช่ความเข้าใจ หมดที่ สุดแล้ว สุดท้ายก็แค่ เดิม รักก็แค่ตอนนี้ได้อะไรเพิ่มเติม สุดท้ายรักเราก็เริ่มสลายไป
น้องเฟิร์สนะครับอันนี้ได้เจอน้องเฟิร์สแล้ว มีโดมกันฝนแต่ว่าน่าจะร้อนใช่ครับร้อนมาก
รักเมืองไทยเมืองไทยยังไม่ได้ รักเมืองไทยเมืองไทยลมลายดีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยแล้วก็ดูสวยดีพอไปเที่ยวพัทยาเดินไปมาเดินของดีที่นั่นแหละความสมัยฝรั่งชอบใจ ปีสองตุกตุกสองเที่ยววันติดเธออยากกับราศีสองตุกตุกสองเที่ยววันติดเธออยากกับราศี ฉันไม่อยู่เมืองไทยสนุกสุขีไม่อยู่เมืองไทยฉันไม่อยู่เมืองไทยสนุกสุขีไม่อยู่เมืองไทยฉันไม่อยู่เมืองไทยสนุกสุขีไม่อยู่เมืองไทยฉันไม่อยู่เมืองไทยสนุกสุขีไม่อยู่เมืองไทย โอเคครับ
ถ่ายทอดสดประมาณสามทุ่มวันนี้อาจจะเล่นเร็วขึ้นครับ เพราะว่าผมเห็นเขาเขียนว่า ขออนุญาตใช้เสียงสองทุ่มถึงเที่ยงคืน อาจจะเลิกแค่เที่ยงคืนนะครับ วันนี้อาจจะเล่นเร็วขึ้นมานิดนึง
ชื่อ เอ่อเดี๋ยว เช็คกอยฟังอีกทีครับลองเช็คเวลากดมุกเวลากดเรากดเอฟเอฟเฟกต์เข้าไป
ถาม ถามว่าที่ไหนวันนี้อยู่ที่พิจิตรนะครับ
ผมอยากรู้มันดังชัดไหม
อยู่ที่อำเภอวชิรบารมีนะ
โอเคครับมันไม่ delay ไงถ้าอย่างเงี้ยโอเคมันไม่ delay ละโอเค
ตอนนี้ตอนนี้ผมต้องอยู่
คุณปัญญารับของเลยครับที่คุณแม่พิสมัย
เอ่อหลังลำโพงนะครับ
อ๋อนี่ได้แล้วได้แล้ว
เพราะว่าเสียงมันดัง ถ้าไปอยู่หน้าลำโพงแล้วมันจะคุยไม่รู้เรื่องนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่ติดแล้วครับไม่ติดแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาเข้มงวดเรื่องเวลา คณะอะไรรุ่งฟ้ากฤษดาครับผม
เจ็ดวันจุ กราบสวัสดีครับพี่รักและ พี่น้องอันเป็นที่รัก ทุกทุกท่านนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกครับที่ ทีมงานการแสดงจากลิเกเมืองโอ่งอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ได้มีโอกาสมาเปิดฉากรับใช้สู่สายตา แฟนๆนะครับท่านที่
อร่อยเปล่า
รักในการชมลิเกไทยค่ำคืนนี้ครับนำทีมโดยพระเอกรุ่งฟ้า พระเอกกฤษดาบารมี และค่ำคืนนี้จะได้พบและสัมผัสกับ
หรือเปล่าถามว่า
นางเอกลิเกไทยขวัญใจมหาชนคนของคุณ น้องนุ่นเนตรชนกเพชรพิเชษครับ
แม่ครัวชื่นใจแย่
งานนี้ นะครับกราบขอบคุณนะครับท่านเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต นะครับได้จัดงานนี้ให้กับคุณแม่เฉลากลิ่นหอม คุณแม่อันเป็นที่รักของลูกๆนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับลูกชายของคุณแม่ แล้วก็คุณพี่อุ๊นะครับที่ นะครับดูแลและต้อนรับศิลปินของเราเป็นอย่างดี และค่ำคืนนี้ครับเจ้าภาพของเราใจถึงครับ เลี้ยงดูปูเสือก็ดีที่สุดแล้วก็เก้าอี้ที่นั่ง นะครับชมกันแบบฟรีๆนะครับไม่ ต้องเสียสตางค์กันเลยทีเดียวนะครับกราบขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตมากๆเลยครับ และเดี๋ยวเวลาประมาณนะครับ ยี่สิบนาฬิกาเราจะส่งศิลปินฝ่ายนำของเรานะครับไปรำนะครับถวายให้กับเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
ด้านในบ้านของท่านเจ้าภาพด้วยนะครับในช่วงนี้ อดใจรออีกสักครู่เดียวนะครับ
นี่ไง
และขอฝากงานไว้สักงานหนึ่งนะครับ
โอเคโอเคอ่ะ
วันที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับ เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของ
เดี๋ยว
ทางหน้าบ้านรุ่งเนตรนะครับได้จัดเป็น เพชรวิเชียร Live in Concert นะครับไปพบกันที่
โอ้ เออยอมเก่งมาก
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
หนึ่งจับ
ราชมงคลสุวรรณภูมินะครับที่จังหวัดอยุธยานะครับก็ถ้าไม่ได้ไปหน้างานก็ซื้อกลุ่มปิดกันได้
เก่งมาก อ้าวน้ำไปกิน ทุกคนครับไปก่อนบ๊ายบายไปก่อนนะ
นะครับราคาย่อมเยาเป็นกันเองนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
แล้วก็ โอเค เออผ้าผ้าข้าวโพด
ไลฟ์สดพร้อมลิเกออกแขกหรือเปล่าใช่ครับผมไลฟ์สดตอนลิเก เริ่มแสดงเลยครับ
ใช่ครับ
เอาขนมจีนไปฝากแม่ด้วย
อย่าเต็มมือเต็มไม้หมด อิ่มปะ
ยัง
ยังอีกเหรอ
ใช่
เอาอะไรอีกอ่ะอาหารพี่เกมมีอะไรกินไหม
กินป๊อปคอร์น
กินป๊อปคอร์น อาหาร
ไม่มี
นี่ไง
น้องหมี
นี่ป๊อปคอร์นเหมือนกันข้าวโพด ข้าวโพด
น้องหมีอยู่
อ่ะอ่ะชิมก่อน
นี่แหละ
ข้าวโพดคลุกไง
ไม่กินอ่ะ
นี่
ไม่ต้อง
แต่ช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยไลฟ์ช่วงที่เขาเอ่อ ให้ผู้พิการร้องเพลงนะครับเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์
น้ำปลา
ผมก็เลยจะกดไลค์ช่วงที่เขาเป็นเพลงไอ้นี่พอดีเลย พึมพึมโจ๊ะพึมพึมอ่ะ
พ่อนี่อร่อย นี่อร่อย มาแล้วมาแล้วบ๊ายบายก่อนแล้วมาก่อนไปเกมก่อนบ๊ายบายมาแต่งหน้าแล้วครับพวกนี้
ไปแต่งแล้วครับ มีแป๊บหมูดิ
ฮะโอเคเลยจัดไปแล้วกันครับ ต่อตามยาวนะ
อันนี้เป็นอาหารพื้นบ้านของที่นี่นะครับเป็นข้าวโพด คลุกกับเอ่อมะพร้าวมีน้ำตาลด้วย วัดอะไรที่พิจิตรเป็นงานที่บ้านครับผม เอ่อ ตำบลอะไรนะผมจำไม่ได้ บึงอะไรสักอย่างนั่นแหละ นี่ครับ อยู่ข้างหลังบ้านครับ ผู้ชมก็อยู่ในโดมลิเกก็อยู่ในโดมนะครับส่วนของผมตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ผมอยู่ในบ้านเลย หัวฝนจัด วันนี้ตั้งเป็นเหมือนแบบเครื่องไฟบ้านอ่ะ อ่านั่นสิ ระยะเดียว เป็นที่ตัวแบตเหรอ ผมอยู่ตรงหน้าตู้ลำโพงนะครับเสียงมันจะดังนิดหน่อย เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็ลงแล้วนะ